กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ ได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกทุกวันนะครับ งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม หกห้า นะครับ มาแล้วนะครับท่านผู้ชมหนังสือพิมพ์ เดลินิวนะครับหนังสือพิมพ์เดลินิวนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม ให้หลักหก หลักสี่ หลักหนึ่ง หลักแปด หลักห้า หลักสามหลักเก้า หลักหก หลักสี่หลักหนึ่งหลักแปด หลักห้าหลักสามหลักเก้าเน้นนะครับเน้นหลักหกหลักแปดนะครับเน้นหลักหกหลักแปดนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับหนังสือพิมพ์เดลินิวนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชม ตามต่อเลยนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกห้านะครับหนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์นะครับ หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์นะครับให้งวดนี้ให้มานะครับให้หลักแปด หลักเจ็ด หลักสามหลักสี่ หลักสี่ หลักหนึ่งหลักหก หลักแปดหลักเจ็ด หลักสามหลักสี่ หลักสี่หลักหนึ่งหลักหกนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับหนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์นะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับผิดถูกก็ขออภัยด้วยนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกห้านะครับไทยราษฎร์นะครับไทยราษฎร์นะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม ให้หลักสี่ หลักเจ็ด หลักศูนย์ หลักแปด หลักห้า หลักสี่ หลักเจ็ด หลักศูนย์หลักแปด หลักห้านะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับไทยราษฎร์นะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับขอบคุณครับขอบคุณนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ชาแนลของเราเป็นแค่สื่อกลางนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับชอบกะจัดไม่ชอบกะผ่านนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่สิบหก กรกฎาคมหกห้านะครับ เลขเด่นนะครับ เลขเด่นนะครับให้มานะครับให้หลักสี่นะครับเด่นให้หลักสี่นะครับเด่นสี่วิ่งสี่ลูดสี่นะครับชอบสี่วันนี้จัดเลยนะครับลองให้หลักแปดนะครับจับคู่นะครับท่านผู้ชมสี่แปด แปดสี่ สี่แปด แปดสี่ สี่แปด แปดสี่นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับเลขเด่นนะครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับท่านผู้ชมงวดนี้มันๆเฮงๆทุกทุกท่านทุกทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนกราบสวัสดีครับ